สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปักหมุดจุดอร่อยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ Community Mall แห่งใหม่ต้องบอกว่าเป็นน้องใหม่เลยนะคะบนถนนสุขุมวิทกับเกตเวย์เอกมัยนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะเขามีร้านอาหารอร่อยๆเพียบเลยทีเดียวเชียว แต่ว่าวันนี้เอาใจสำหรับใครที่ชอบทานไก่ดีกว่า เพราะว่าวันนี้ค่ะโมมีหนึ่งร้านมาแนะนำกันที่เขาบอกว่าเป็นสุดยอดเลยเมนูไก่ ถ้าอยากจะทานไก่ต้องมาทานที่ร้านนี้เพราะอร่อยจริงๆนั่นคือร้าน CHINKEN T นั่นเองค่ะ แต่ว่าร้านอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปเดินตามหากันกันค่ะ หาร้านไม่เจอนะคะ แต่ว่าโชคดีมากเลยมาเจอเครื่องนี้ เดี๋ยวต้องมาลองใช้เครื่องนี้หาดูซะหน่อย อ๋อ ร้านอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้เดินไปตรงนี้ นิดเดียวตามมาเลยค่ะ เจอแล้วค่ะคุณผู้ชมร้าน CHINKEN T นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในร้านกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลย และตอนนี้นะคะโมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ในร้าน CHINKEN T แล้วค่ะ แล้วก็อยู่ด้วยกันกับพี่ฝนนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดการทั่วไปของร้าน CHINKEN T ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามพี่ฝนก่อนเลยดีกว่านะคะ ต้องบอกบรรยากาศร้านก็แบบสบายๆ แต่เห็นว่าที่ร้านนี้เนี่ยมีคอนเซ็ปต์ที่ชัดเจนตั้งแต่โอ้โหชื่อร้านไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เอ่อชื่อร้านของเรานะคะอย่างที่บอกก็คือ CHINKEN T นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเอ่อเป็นเราเป็นร้านแรกและร้านเดียวที่กล้าใช้ไก่บ้านคุณภาพเยี่ยมเนี่ยมาเอ่อปรุงอาหารจานเด็ดทุกจานในร้านให้กับผู้บริโภคอะนะคะ
อืมค่ะ
อ่าซึ่งเอ่อไก่บ้านที่เราเลือกมาเนี่ยก็ไม่ใช่ไก่บ้านธรรมดานะคะจะเป็นเอ่อไก่บ้านตะนาวศรี
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเอ่อเป็นสายพันธุ์พิเศษของทางร้านของเราเองซึ่งเราคิดค้นพันธุ์ขึ้นเองเป็นเจ้าของพันธุ์เองอะนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะถามถึงก่อนดีกว่าว่าอย่างหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าไก่บ้านตะนาวศรีเนี่ยพิเศษยังไงเอาถึงรสชาติก่อนดีกว่าว่าเนื้อของมันอร่อยหรือว่าแตกต่างจากไก่ปกติยังไงคะ
อ่า อ่า อ่าค่ะก็คือไก่ตะนาวสีเนี่ยนะคะจะเป็นเอ่อจะมีเนื้อคุณสมบัติที่เนื้อแน่นและนุ่มนะคะทานเข้าไปแล้วก็จะหยุ่นหยุ่นอ่าสู้ลิ้นสู้ฟันอ่าทีนี้ว่าเอ่อแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเอ่อไก่บ้านตะนาวสีเนี่ยจะมีไขมันน้อยค่ะเพราะว่าเอ่อจะไม่เราจะไม่ใช้สารเร่งโตในการเลี้ยงนะคะแล้วเราก็จะเลี้ยงไก่ด้วยสมุนไพรด้วย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งทำให้เนื้อไก่เนี่ยมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวจะไม่คาวนะคะ
นี่
แล้วหนังเขาก็จะบางกรอบอ่าประมาณนั้น
โอ้โห เรื่องของขั้นตอนในการเลี้ยงดูมาตั้งแต่ต้นเนี่ยคือทางที่นี่ก็คือดูแลตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรามีฟาร์มพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เองเลยด้วยนะคะตั้งแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็จะมีฟาร์มเลี้ยงไก่ขุนของเราเองซึ่งจะเป็นการเลี้ยงแบบโรงเรือนปิดแบบทันสมัยนะคะ
ค่ะ นี่ ค่ะ
ก็คือว่าเออจะไม่มีเชื้อโรคเลย แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราเลี้ยงไก่ด้วยสมุนไพร ซึ่งจะมีฟ้าทะลายโจร ขมิ้นชัน แล้วก็ไพลอ่าซึ่งคนที่คิดค้นพันธุ์ไก่เนี่ยก็เป็นผู้คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อให้ไก่ของเราแข็งแรง
อืม
เจริญเติบโตได้โดยปราศจากโรค
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะใดๆเลยในการเลี้ยง
อ๋อ นี
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยปราศจากสารเคมีตกค้างแน่นอน
่ ห้ามพลาดแหละเพราะบางครั้งแล้วอุ้ยเราทานเมนูจะดูสุขภาพแต่ว่าวัตถุดิบเราก็ไม่รู้อันนี้คือการันตีวัตถุดิบด้วย
ใช่
โอเคในเรื่องของวัตถุดิบเราคุยกันไปแล้วถามถึงเรื่องของร้านดีกว่าอันนี้เป็นสาขาแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นสาขาแรกเลย
อ๋อ
ก็เปิดเป็นที่แรกที่เกตเวย์เอกมัยเลยอะค่ะ
นะคะถามถึงบรรยากาศของการตกแต่งร้านดีกว่าเพราะว่าร้านน่ารักมากๆเลยนะคะเข้ามาแล้วรู้สึกสบายๆเนาะ
อ่าใช่ ก็คือร้านของเราเนี่ยตกแต่งเออจะเห็นว่าด้านบนของเราเนี่ยก็จะแขวนเป็นผ้าสีส้มบ้านริ้วสีส้มไว้เพื่อเออซึ่งมีแรงบันดาลใจมาจากขนไก่อ่าทางดีไซเนอร์ของเราเนี่ยบอกว่าเราอยากให้แบบว่าเออบรรยากาศร้านเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นไก่เข้าไปในตัวด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เป็นขนไก่ที่เป็นสีส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเก้าอี้เออเราก็ใช้โทนน้ำตาลดำนะคะ เพื่อเพิ่มความเรียบเท่แต่แฝงไปด้วยบรรยากาศของความสบายๆซึ่ง
ค่ะ
คนของเราเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวนะคะมาสังสรรค์อะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
อ่าประมาณนั้น
อืมและในส่วนของคอนเซปต์ของร้านล่ะคะที่ว่าเหมือนกับว่าที่ร้านเนี่ยเออใส่ใจเรื่องของวัตถุดิบใช่ไหมคะแล้วก็คอนเซปต์โดยรวมด้วย
ค่ะ คอนเซ็ปต์โดยรวมของเราก็คืออาจะเป็นสโลแกนนะคะ คือ Premium Asian แล้วก็ Grill ก็คือ่
นี
พรีเมียมก็บอกแล้วเนาะว่าคุณภาพดีที่สุดใช่ไหมคะ
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยคือเราใส่กลิ่นอายของความเป็นเอเชียเข้าไป เพราะว่าเราเองก็อยู่ในทวีปเอเชียเนาะแล้วเราก็อยากทำให้เอออาหารของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติ
ค่ะ
แล้วก็ grill ก็คืออย่างที่บอกว่าเมนู signature ของเราก็จะเป็นไก่ย่าง ซึ่งจะเป็น grill นะคะเน้นอาหารแบบย่างๆอ่าใช่
ค่ะ และสำหรับอาหารของที่ร้านเนี่ยมีเป็นเหมือนกับเออลักษณะเป็นแบบชาติไหนเป็นหลักหรือว่าเป็นแนวฟิวชั่นหรือว่าเป็นยังไงเอ่ย
ของเราก็คือถ้าเน้นๆเนี่ยนะคะก็จะเป็นเน้นอาหารสูตรไทยโบราณ
ค่ะ
ทีนี้อย่างเช่นแกงมัสมั่นไก่บ้านรสเข้มข้นโรตีแกงเขียวหวานแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีอาหารประเภทฟิวชั่นเข้ามาด้วยนะคะ อย่างเป็นพิซซ่าต้มยำไก่บ้านนะคะ
อื
แต่ที่สำคัญอาหารจานเด็ดของเราเนี่ยก็คือจะเป็น
ม
grilled chicken ก็คือจะเป็นไก่ย่างราดซอสรสต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยก็จะเป็นแนว grill แบบสเต็กนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะรับประทานกับสลัดผักรวมที่ราดด้วยน้ำอิตาเลียนน้ำสลัดอิตาเลียนอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหนะคะแหมเยอะแยะมากมายเลยเอาเป็นว่าพูดมาเมนูขนาดนี้แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่านะคะโมขออนุญาตชิมเลยดีกว่าได้ไหมคะนี่ในช่วงหน้าเนาะอ่ะแน่นอนค่ะแต่ว่าสำหรับตอนนี้
ใช่ ได้ นี้จัดเต็มมาเลย
เดี๋ยวเราไปพักกันแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงปักหมุดจุดอร่อยค่ะ จริงๆแล้วไม่เคยเห็นซอสบาร์บีคิวลักษณะแบบนี้มาก่อน
ใช่แหละ
นะคะ
เมนูนี้เนี่ยตอนนี้ยังไม่ออกนะคะยังไม่ออกขาย
นี่แสดงว่าโมได้ชิมก่อนเลยใช่ไหมคะ
น้องโมได้ไปชิมเป็นคนแรก